ภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ 4 อำเภอ คืออำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ อำเภอบางพลี และอำเภอบางเสาธง โดยเฉพาะในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ และหมู่บ้านเมืองเอก ตำบลบางปูใหม่ สถานการณ์น้ำเริ่มคลี่คลายลง โดยหลายจุดระดับน้ำได้ลดระดับลงแล้ว หลังกรมชลประทานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากนิคมอุตสาหกรรมบางปู และหมู่บ้านเมืองเอกต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคมที่เป็นหมู่บ้านอยู่ติดกับคลองระบายน้ำของนิคมอุตสาหกรรมบางปู และเร่งสูบน้ำระบายออกจากพื้นที่ท่วมขังต่อเนื่อง ลงคลองรับน้ำสายต่างๆจนเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แม้มีบางจุดอาจยังพบน้ำท่วมขังเล็กน้อย หากฝนไม่ตกลงมาเติมน้ำเพิ่มในพื้นที่ คาดว่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติใน 1-2 วันนี้ ทั้งนี้ประชาชนและผู้ประกอบการได้เข้ามาตรวจสอบความเสียหายของทรัพย์สินที่ถูกน้ำท่วม โดยวันนี้หลายโรงงานได้เริ่มมีพนักงานโรงงานเข้ามาทำงานและเก็บกวาดข้าวของที่เสียหาย เช่นเดียวกับหมู่บ้านเมืองเอกหลายหลัง เริ่มทำความสะอาดบ้านเรือนหลังถูกน้ำท่วมขังมาหลายวัน จนบางจุดน้ำเน่าเสีย แต่บางจุดภายในหมู่บ้านยังคงมีน้ำท่วมขังเล็กน้อย 20-30 เซนติเมตร โดยนางสาววันนีศรีอวยพรชัย และนายยศพร แสงครุฑ ชาวบ้านในหมู่บ้านเมืองเอก พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ผ่านมาไม่เคยเกิดน้ำท่วมสูงในลักษณะเช่นนี้ขึ้น ซึ่งน้ำได้ไหลท่วมสูงรวดเร็วและท่วมขังมาเกือบสัปดาห์วันนี้ถึงได้ลดระดับลงปกติ หลังจากเทศบาลได้เร่งสูบน้ำระบายออกจากหมู่บ้าน พบมีรถยนต์ได้รับความเสียหายบางส่วน อยู่ระหว่างตรวจสอบความเสียหาย เพื่อเคลมประกันต่อไป
7 ปีไม่เคยมีแบบนี้ ทุกครั้งช่วงวันนี้พรุ่งนี้แห้งละ2 วัน ผมเปียกพี่ก็รถเล็กสั้นรถนอกอะ มันก็ มันแฉะชื้นไม่ได้ไม่มีไฟอ่ะ พี่ก็กลัวสตาร์ทไม่ติด
ท่วมรถไปคันเสียหายเล็กซัดไปคันหนึ่งเล็กคันหนึ่งออกได้และความเสียหายเนี่ยก็ทั่วทั้งทุกหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนอ่ะ มันมีฝนด้วยแล้วมันก็อาจจะสูบมาจากนิคมด้วย เขาว่านะเทศบาลก็มาช่วยดูดก็3 วันนะถึงจะแห้ง
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขตสมุทรปราการได้ทยอยลงพื้นที่ตรวจสอบบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าและระบบจำหน่ายเพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ปิยาพันธ์ ยังเทียน รายงานจากหมู่บ้านเมืองเอกจังหวัดสมุทรปราการ